แถวนี้คือเป็น ลูกหลานชาวจีน
เกิดเกิดแถวนี้เลย
อ๋อครับ
เกิดตั้งแต่แถวเกิดอยู่แถวเนี้ยแหละ
ก็คือทันรุ่นแพสิครับ
ผ่านแพ
อืม
ก่อนผมก็อยู่แพแพผมก็อยู่แถวแถวตรงเนี้ย
อ๋อเมื่อก่อนก็อยู่แพใช่ไหมครับ
เออแต่ก่อนอยู่แพ
ทันพวกสมัยเรือเมเรืออะไรนะครับ
เริ่มไม่ทัน
คือเรือเมนี้มันมันเกิดมานานยังครับ
โอ้มันนานแล้ว สมัยก่อนเนี่ยคนมาจากทุกอำเภอมันต้องมาขึ้น มาเรือต้องมาจอดแถวเนี้ยเข้าหัวรอ มีตลาดเดียวตลาดหัวรอ
อ๋อ เหมือนอันนี้เป็นท่าเรือใหญ่นะครับ
เออ
จะไปกรุงเทพไปอะไรก็ต้องขึ้นเรือเมเหมือนกันใช่ไหมครับ
เออ เรือต้องมาจอดที่หมดอะต่างอำเภอจะมาเมืองก็ต้องมาขึ้นแถวนี้หมด
อืม ก็คือ สมัยนั้นรถมันยังไม่มีอะนะครับ
รถยังไม่มี
ก็
มาเรือทางเดียวอย่างเดียว
สะพานก็ยังไม่มี
เออมาแต่ทางเรืออย่างเดียว
การขนส่งนี่ทางเรือหมดนะครับ ตึกแถว บริเวณนี้ก็คือชุมชนชาวจีนที่อยู่แพมาก่อนทั้งนั้นใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ แต่ก่อนนี้เขาก็อยู่ริมน้ำกันหมดอะอยู่แพกันหมดอะ
อืมครับ ยังดีนะครับยังทันสมัยแพ
แต่ก่อนอยู่แพเลยแพไปเนี่ย
อ๋อเป็นแพทรงอย่างเงี้ยนะครับ
เออ ลูกมันหายากแล้วบางคนเขามีแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขา ไม่รู้จะไปขอเขาได้ไง
ครับ บางคนแขวนตามบ้านคนก็ไม่รู้อะนะครับ
ถ้าเรามาไม่ทันนะถ้าเรามาทันตอนเป็นเรือหาง
เป็นเรือห่างแล้วใช่ไหมครับ
เออเป็นเรือหางนะถ้าเรือด่วนอะไรเรามาไม่ทัน
อ๋อมันจะมีจริงๆมันคือท่าเรือด่วนใช่ไหมครับ
มันมีท่าเรือแดงท่าเรือแดงใหญ่อะเรือใหญ่อะนะ
ครับ
ไปมหาราชบางปะหันไปทางเนี้ย ไปสู่ทางก็ท่าเรือละมั้ง
อ๋อ
นะ
อ๋อไปย่านทางนู้นนะครับ
เออเรือใหญ่เรือใหญ่
ก็คือต้นทางก็อยู่ที่อยุธยาเนี่ยนะครับ
จ้ะมันมันมาจากนู้นนะมันมาจากทาง บางไทรอ่ะมันมาจากทางโน้นอ่ะแล้วก็มามารวมกันตรงนี้
อ๋อ
ตอนนี้ตอนตอนนี้ไม่ไม่เป็นท่าเรือหรอกมันอยู่ทางหน้าวังนะท่าเรือใหญ่อะที่จอดสมัยก่อนนะอยู่หน้าท่าท่าหน้าวังอ่ะ
ครับ เอาว่าแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าท่าเรือแดงล่ะครับ
ตรงเนี้ยเหรอประวัติอะเหรอ
ครับ ครับ
ก็มันเป็นบริษัท เดิมทีมันเป็นบริษัท
อืม เป็นบริษัทเขาอยู่
บริษัทเขามาตั้งอยู่ตรงนี้ไง
ครับน่าจะเป็นเรือสีแดงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาเลยเรียก
ใช่มันมีเรือแดงมันมีเรือเมล์อยู่ เรือเมล์ใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ เรือเมล์ที่มัน
เออเรามาสมัยก่อนแล้วเด็กๆอะมันเป็นเรือเมล์ใหญ่
ครับครับ
เออ มาวิ่งรับคนตลอดสายมาต่างๆอรัญยิกมาท่าเรืออรัญยิกอะไรเงี้ย
อืมแล้วก็มาแวะท่านี้แล้วก็
แล้วก็มาขึ้นท่านี้
น่าจะไปกรุงเทพไหมครับ
ไปกรุงเทพไป
อ๋อมันก็ไปถึงกรุงเทพเหมือนกัน
กรุงเทพก็ไปเออไปกรุงเทพแล้วกรุงเทพก็มาจอดนี่ส่งสินค้า
อ๋อส่งสินค้าด้วย
อ่างทอง เอออ่างทองก็มานี่
ครับก็เหมือนเหมือน
เหมือนเรือเหมือนรถเราเนี่ยเออนั่นน่ะแต่มันเป็นเรือเออแต่มันเป็นเรือใหญ่เออ
เหมือนรถบัสสมัยเนี้ยนะไออยุธยากรุงเทพอะไรเงี้ยนะครับ อืม
แต่เราก็ไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะ
น่าเสียดายนะครับ
สมัยสมัยก่อนนั้นไม่ได้ถ่ายรูปไว้
แล้วเมื่อกี้ถามนะข้างหน้าบ้านเขาบอกว่า มีแพชาวจีนด้วยนะครับ
เออใช่สมัยก่อนมีแพหมดเลยฝั่งอันโน้นก็แพฝั่งอันนี้ก็แพ เป็นแพหมด
อืม
ของเราเนี่ยก็เป็นแพ
เอาตรงนี้ก็เป็นแพใช่ไหมครับ
เออตอนนี้ก็เป็นแพแพใหญ่ที่ที่ขึ้นเรือเลยอ่ะ
ครับ
ที่ขึ้นเรือ
อืม
ที่เรือมาจอดรวมกันอ่ะมันเป็นแพใหญ่ อ่า
ป้าทันรุ่นแพเยอะๆไหมครับ
ลุงแพเยอะไม่ทันแต่แพใหญ่เราทันเรามาอยู่นี่แพใหญ่ยังอยู่
อ๋อแพมันเริ่มหายไปทีละน้อยแล้วนะครับ
เออเหลือของเราเจ้าเดียว แพใหญ่สมัยก่อนนะแล้วมีร้านอภรตรงนั้นอ่ะเนี่ยร้านอภรเขายังอยู่เลยรุ่นเดียวกันหมด
อืม ครับ ร้านเก่าอะนะครับ
อืมอืมเนี่ยลุงอภรอาแพอภร
ตรงนี้ก็เป็นเป็นลานลานดินนะครับแต่ก่อน
สมัยก่อนเป็นพื้นหญ้านั่นแหละ
อ๋อไม่ได้เทปูนอะไร
พื้นหญ้าเออเขาเขาปลูกหญ้าไว้เต็มเลยมีต้นไม้มีอะไร
ก็คน
หน้าวังอ่ะ
คนจะไปไหนมาไหนก็ต้องมาขึ้นที่เนี่ยนะครับ
ใช่ใช่มาขึ้นนี่หมดก็มีช่างแสงสวนพริก
ครับ
ที่เรามาทันนะ
ครับ
บางปะอิน มานี่หมด
อืม
อืมที่เรามาทัน
ก็คือเรือเขาจะผ่านไปเรื่อยๆอะนะ
เออแล้วก็ออกจากนี่ไปก็แยกกันไปแล้วก็มารวมกันตรงนี้แล้วอ่างทองก็มานี่มาขน ขนของขึ้นเนี่ยมาขายตลาดนี่แหละ
ครับ
ของสดอ่ะ
ก็แยกแยกไปทางอ่างทองเหมือนกัน
ใช่ใช่อ่างทองก็มานี่
โอ้แสดงว่าเป็นจุดรวมเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ใช่สมัยก่อนมันเป็นจุดรวมใหญ่ตรงเนี้ย มันเป็นบริษัทเก่าเขา
ครับสมัยก่อนตอนไม่มีรถไม่มีสะพานข้ามมาในเกาะเมืองอะนะครับ
เออ ไม่มีไม่มีเออไม่มีเรือ แล้วมาตอนหลังนี่เรือแดงก็หายไป เรือแดงใหญ่นะ
ครับ
แล้วพอเรือแดงหายไปก็ก็ก็มีเรือด่วนมา เรือด่วนแบบที่กรุงเทพเขาวิ่งอ่ะเห็นตอนเนี้ย
อ๋อมันไอ้พวกเรือด่วนเจ้าพระยาอะไรเงี้ยนะครับ
เออนั่นแหละสมัยก่อนมีเรือด่วนตรงนี้ยี่สิบสามสิบลำเลย
ครับ
รับส่งคนโดยสารแม่ค้าอะไรแต่ไม่ไปไม่ถึงมหาราชหรอกมั้งไปแค่สวนพริก ไอ้ไปสวนพริกแล้วก็ไป อรัญญิกอ่ะ
ครับ
ท่าเรืออรัญญิกอ่ะ
อืม
อ่าไป แล้วก็ไปทางบางไทรทางไหนใครมาอะไรก็ไปหมดอ่ะ
อ๋อเหมือนเป็นเรือเหมาอะไรเงี้ยนะครับ
เออก็พอพอหมดรุ่นเรือด่วน นี่ไงมีเรือหาง
อ๋อ
เรือหางมา เรือหางยาวแบบที่วิ่งกันนี่แหละ
ครับ
นะเป็นเรือหางทีนี้เราเป็นในท่าไงเราเป็นในท่าท่าเรือตรงเนี้ยนะ
ครับ
เรือหางเราประมาณสี่สิบลำสมัยก่อนนะที่อยู่กันเนี่ย
อืม ก็คือต้องมาเข้าวินที่นี่อะนะครับ
เออมาเข้าวินที่นี่เราคนเป็นคนปล่อยเรือสมัยก่อน
อืม
ที่เรามาอยู่นะพอเรามาอยู่ตั้งแต่พศสามเออยี่ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
ครับ ยี่สิบเจ็ด
เออยี่สิบเจ็ดยังมีเรือเยอะเลย
ครับก็คือ
ยังไม่เลิก
ถ้าเรือแดงนี่มีมาก่อนหน้านี้แล้วอะนะครับ
แต่ก่อนโอ้ยก่อนดึกดำบรรพ์แล้วมาเมื่อกี่ร้อยปีไม่รู้อืม
อืม
ทีนี้เรามาซื้อเขาหรอก มามาซื้อเขาขายทอดตลาดกันก็เรามาซื้อ
อ๋อ
เรื่องของเรื่องอ่ะ
ครับ
แล้วก็เลยอยู่ปล่อยคิวเรืออะไรต่ออะไรมา
อืม
จะมาเลิกสามเก้านี่เรือหางเริ่มเลิกเพราะว่าเรือ รถสวนพริกก็มานะรถช่างแสงก็เข้านี่พวกเรือก็ไม่มีคน จะมาลงเรือ
อืม
นี่เรือก็เริ่ม
ก็คือมีวินรถแทนแล้วนะครับ
เอ อมีวนรถแทนตรงเนี้ยนะปากซอยเข้ามา
ครับ
วนรถช่างแสงนะแล้วก็รถสวนพริก คลองสวนพริกเนี่ยนะ
ครับ
เออก็มีเริ่มมานี่ ทางอรัญญิกก็มีรถ รถบัส
อ๋อครับ
อ่ารถบัสใหญ่อะเห็นไหม
ใช่
ที่วิ่งทุกวันเนี้ย ทางไอ้อรัญญิกอะนะเขามีรถบัสท่าเรืออะไรเนี่ย ก็สมัยก่อนก็แย่งกันน่ะ เรือไปส่งมั่งรถมาจอดตรงตรงนั้นทองตรงเนี้ย รถอรัญญิกอะนะ ทางแต่เข้าเรือก็เลิกไปคนก็ไม่มีมา
คือเหมือนรถมันสะดวกกว่านะครับ
เอ อคนก็ไม่มีจอดมาทางนี้เลย
ก็กลายเป็นตำนานไป
อ่ามันก็อย่างนี้แหละ
แต่ก่อนคนน่าจะคึกคักนะครับ
โอ้โหคนคนขึ้นลงทั้งวัน เราขายของตรงเนี้ยโอ้โหน้ำเป็นสิบสิบลัง
อืมแค่ขายของเนี่ยนะ
น้ำขวดอะนะขายกาแฟขายอะไรเงี้ยขายได้ทุกอย่าง
ครับ
ลูกชงลูกชิ้นอะไรขายได้หมด
เป็นส่วนรวมเลยอะนะ
ยายอะนะเออยายขายได้หมดแต่ไม่ได้ขายพวกก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดอะไรไม่ได้ขายเพราะเราคนเดียวใช่ไหม
แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นตึกไม้ทันไหมครับ
มามาไม่ทันเพราะไหม้ไฟไหม้ก่อน
อ๋อมันมีไฟไหม้ใช่ไหมครับ
มันเป็นมันมีไฟไหม้ตรงเนี้ยซอยท่าเรือแดงไฟไหม้มาเลย สมัยก่อนเป็นเป็นบ้านนะนะ
อ๋อไฟไหม้เขาถึงทำเป็นตึกใช่ไหมครับ
เออเขามาสร้างตึกนี้เรามาไม่ทัน
อืม
อืมเราเพิ่งมาสมัยก่อนเลยก็อยู่คลองสแกนี่อยู่นครหลวง
อ๋อคนอยุธยาเหมือนกัน
เออแล้วมาแต่พ่อมา ทำตรงนี้นี่เราก็มาอยู่แทนพ่อไง
ครับ
พ่อเขาคนซื้อที่ตรงเนี้ยนะ
อ๋อพ่อป้าเป็นคนรับสัมปทานอีกทีหนึ่ง
เออสัมปทานมาอีกทีหนึ่งอืม
อ๋อแต่
มันยังไง
แค่รุ่นพ่อป้านี่ก็รุ่นเป็นร้อยปีแล้วนะครับเกือบร้อยปีแล้ววะ
ใช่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 ร้อยกว่าปีแล้วพ่อก็อายุร้อยกว่าแล้ว
อืม แต่ท่าเรือมันมี
ก่อนอีกเขาอีกโอ้ยก่อนอีกนานโหมีมันหลายร้อยปีแล้วอืมสมัยท่าเรือแดงแต่ก็รุ่นไหนก็ไม่รู้
ก่อนนี้อีก อืม ครับ
อืม เนี่ยไฟฟ้าเลยยังใช้ท่าเรือแดงอยู่เลยยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลย
อ๋อ
เออ เก็บไฟฟ้ามาเก็บอะนะ
ครับ
ยังจะเป็นบริษัทท่าเรือแดงอยู่เลย
อ๋อคือลงเป็นบริษัทเลยใช่ไหม
เออเขาลงไว้เป็นบริษัท นี่เราก็มาเซ้งมาต่ออะไรเขา
ก็ยังใช้ชื่อท่าเรือแดงเหมือนเดิม
ใช่ใช้อยู่อืมก็มันมีก็มีแค่นี้แหละตอนนี้ก็เลยไม่มีอะไรแล้วหมด
<laughs> เป็นตำนาน
แพ้เราก็จมไป
ครับ
มันพังอ่ะนั่นนะเขาพังจมแล้วก็ต้องเริ่มมาแพะชายหลิงนี่ไง
อืม
อืม
ด้วยวันเวลามันผ่านไปนะมันก็เปลี่ยนไปหมด
อืมใช่แต่เสายังอยู่ <laughs> มีเสาเหลือต้นเดียวนั่นน่ะ
อ๋อ เสาแพนะครับ
เออเสาแพสองต้นข้างนี้ต้นข้างนู้นต้น
อืม
แล้วก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วหมด
ครับ
มันพังหมดไง มันพังหมดเราก็ต้องรื้อ
ต้องขึ้นบกแล้วล่ะ
เออเราก็จะให้มันจม ในในคลองก็ไม่ได้แล้วกรมเจ้าท่าก็ว่าอีกก็เลยถ้าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเราก็ต้องรื้อ
ครับ อืม
อืมมันแพมันจมมา โป๊ะน่ะพื้นโป๊ะน่ะมันผุหมดเลย มันเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะ
เป็นอะไรเขาเรียกอะไรเป็นลูกบวบเป็นอะไรไหมครับ
เออไม่ใช่เป็นโป๊ะไม้นี่แหละแต่แต่มันผุหมดเลย
อ๋อโป๊ะไม้นะ
แต่มันเป็นเรือนใหญ่ไงมันเป็นสองห้องเรือนใหญ่ๆเลยอ่ะ
ครับ โหใหญ่มากเลยแบบนี้
เออเพราะว่าเออแพเนี่ยก็ต้องโป๊ะตั้งห้าลูกอ่ะ โป๊ะไม้อะนะ
ครับ
ใหญ่ๆอะห้าลูก
เดี๋ยวจุคนเป็นร้อยอะนะ
เออใช่ใช่สมัยก่อนมันขึ้นลงขึ้นลงไง
ครับ
ขึ้นลงกันหมดตรงก็มารวมตรงเนี้ยแพใหญ่มันเป็นแพใหญ่สมัยก่อน
แล้วป้าได้ทันในอะไรกองกำกับที่เป็นตึกเก่าๆไหมครับ
ตรงเนี้ยเหรอทานเนี่ยตรงไม่ไม่ไม่ใช่ของกำกับมาเป็นอะไรตึกหนังสืออะไรตรงเนี้ย
ไม่ใช่ครับไอ้ตรงไอ้เนี่ยไอ้สถานีตำรวจอะไรนั่นนะ
เออทางโน้นเราไม่ได้ไปว่ะเออทางโน้นเราไม่ได้ไปเนาะ
อืม เพราะสมัยนั้นเขาว่ามันก็จะเป็นป่าป่าใช่ไหมครับในอยุธยาเนี่ย
อ๋อตรงเนี้ยป่าเยอะสมัยก่อนมีแต่ป่านั้นเลย
อืม
ข้างหลังอะข้างหลังป่าเต็มเลย
ก็คือคนจะอยู่เป็นจุดๆอย่างหัวรอเนี่ยก็อยู่จุดนี้พอเลยไปก็เป็นป่าแล้วใช่ไหมครับ
เออ อืมอืมใช่ใช่
อืม
แถวเจดีย์แถวแถวอะไรข้างหลังอะป่าทางนั้นแต่เรามาไม่ทันหรอกเรามาเจริญแล้ว
อ๋อ ครับ อืม
เรามาเนี่ยเขาก็เจริญแล้วสมัยก่อนดิ แล้วมาต้องถามคนเก่าๆอะเขารู้
ครับ
อืม ถ้าถ้าถามพวกป่าพวกอะไรเราถามร้านตามตึกนะตามตึกเขายังอยู่อายุร่วมร้อยแล้วนะแปดสิบกว่าแล้วเขาทันแล้วมั้ง
พวกอาม่าอากงอะไรเงี้ยนะครับ
เอออย่างนั้นแล้วก็ทัน อย่างเรามันอยู่นู่นนครหลวง กว่าจะมาอยู่นี่ก็เจริญแล้วค่ะ
ครับ
เจริญแล้ว
อืมส่วนมากคนที่อยู่
ก็
เก่าๆนี้น่าจะเป็นพวกคนจีน
คนจีนคนจีน
ผมว่าน่าจะขึ้นจากแพมานะ
อืม ใช่ใช่ขึ้นจากแพหมดแล้วแถวเนี้ยเป็นแพหมด
อืม ขึ้นจากแพมา
เนี่ยตรงตรงร้านถ่ายรูปตรงเนี้ยเขาก็เป็นคนเก่านะเขาก็มีแพ
ครับ
ร้านถ่ายรูปตรงเนี้ยเดี๋ยวเดินผ่านไปแล้วก็เจอร้านถ่ายรูปเนี่ย
ก็คือหัวล้อเนี่ยแต่ก่อนอยู่แพทั้งนั้นนะนะครับ
เออแพทั้งนั้นเลยนะคะก็อยู่แพหมด แล้วก็ร้านตึกข้างในนี่ก็อยู่แพทำขนมเนี่ยนะ
ครับ
ร้านขนมครับ แล้วก็อยู่แพ อยู่แพกันหมดอะสมัยก่อน
การสัญจรเปลี่ยนไปก็ต้องขึ้นมาตามถนนนะนะ
อืมสมัยก่อนเรามายังยังยังมีเลยนะแถวโน้นนะเลาะมาเนี่ยยังมีแพอยู่เลยมาแล้วก่อนเราเด็กๆกันนะ
ครับ
เรามาตลาดนะยังมีแพอยู่ ก็ มันก็หมดไปหมดไป
หมดไปตามกาลเวลา
อืม
ก็อยู่ไม่ได้อะนะคนไม่ขึ้นก็อยู่จะอยู่ได้ไงครับ
ใช่มันก็อยู่ไม่ได้เราเราคนอยู่ตรงนี้เราก็ต้องอยู่อยู่ได้ก็ต้องอยู่อยู่ไม่ได้เราก็ต้องอยู่ เราก็ต้องหากินทางอื่นไป
แต่เรือเขาอยู่ไม่ได้เขาก็เลิกกันไป
เออเขาก็เลิกกันไป เราก็มี เราเป็นพิพาทเนี่ยเรามีเครื่องมอญเราก็หากินทางเครื่องพิพาท
อ๋อ
เรื่องเรื่องตามหลักนะ
ครับ
เรามีเครื่องมอญเครื่องพิพาทอยู่บนบ้านนะ เรามีพวกระนาดพวกพวกแฟนเขาเป็นระนาดไง
อืม
แล้วก็มีเครื่องมอญมีเครื่องไพ่อะไร
ครับ
อืมก็หากินกันไป